อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
โค้ช1บูธที่เข้ามาใหม่ควรจัดไปเสริมทีมหรือไม่ดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้อย่างแน่นอนครับสวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้เรามารีวิวหรือพูดถึงอธิบายเกี่ยวกับโค้ชใหม่ที่จะเข้ามานะเข้ามาแล้วแหละนะครับในโค้ช1บูธเนาะก็คือ Gian Piero Gasperini นะผมขอเรียกว่า Gasperini เนาะอาจจะไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะก็จะเข้าเป็นโค้ชใหม่นะครับเป็นโค้ชบูธเดียวเนาะเข้ากับมา playstyle ที่เป็น playstyle ที่ คนนิยมที่สุดแล้วนะครับ2 playstyle เลยนะก็คือ Quick Counter กับ Long Ball Counter ก็คือ2สไตล์เนี้ยคือเป็น2สไตล์ที่คนนิยมมากถือว่าเป็นโค้ชที่สำหรับผมนะถือว่าเป็นโค้ชที่โอเคมากๆครับเพราะว่ามากับ2 playstyle นี้เนาะเป็นคือสมมุติว่าเราเล่น แก้เกมผมว่าเหมาะกับการแบบ ซื้อมากครับการจัดมากกับโค้ชคนนี้เพราะว่าโค้ชคนนี้คือสามารถเล่น playstyle ที่แบบ คนนิยมได้2 playstyle เนาะก็เดี๋ยวก่อนจะไปอธิบาย playstyle เนาะก็มาดูที่ boost ก่อน boost จะเป็น boost ความแข็งแกร่งนะส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ชอบที่ตรง boost มากนักนะเลยรู้สึกว่าแบบ เฉยๆนะครับไม่ได้แบบว่าตื่นเต้นอะไรมากนักนะ boost นี่คือ มันแบบเฉยๆมากอาจจะตัดตรง boost ไปมาดูที่ playstyle ครับ playstyle ของเจ้าตัวนะคือ playstyle แรกนะก็จะเป็น Quick Counter เนาะนะครับผม Quick Counter นี่จะเป็นการสวนกลับเร็วเนาะแต่เกมรับอาจจะหลังจะลอยนิดๆนะครับไม่ลอยนิดหรอกลอยเลยนะในระดับหนึ่งแต่ว่าสำหรับผมนะถ้าใครควบคุมหลังดีอยู่แล้วนะครับหรือว่าชอบเล่นเป็นแบ็กเกมรับ2ฝั่งอะไรเงี้ย ผมว่าอาจจะ เหมาะเล่นได้นะครับหรือว่าเล่นเป็นแบ็กเกมรับติดไว้สักตัวหนึ่งก็โอเคหรือใครเล่นเกมรับดีๆเล่นแบ็กเกมรุก2ฝั่งก็ไม่เป็นไรเหมือนกันครับ ส่วน playstyle อีกหนึ่ง playstyle ก็คือ playstyle อย่าง long ball counter เนี่ยถือว่าเหมาะกับน้องๆหนูๆที่เพิ่งแบบปั้น ID สร้าง ID แล้วก็แบบว่าไม่ได้มีแบบเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ได้มีทักษะการเล่นการควบคุมกองหลังดีมากนักอาจจะเล่นเป็น playstyle นี้ได้แล้วก็ยิ่งใครที่เป็นสายแก้เกมนะครับแล้วก็จัดโค้ชคนนี้ไปก็คือจะดีมากๆตรงที่ว่าจะสามารถแก้เกมในรูปแบบเกมนะครับในเวลา 90 นาทีเนี่ยคือสามารถเปลี่ยนได้ playstyle 2 playstyle คือ Quick Counter กับ Long Ball Counter ใช่ไหมอาจจะเป็นแบบว่าครึ่งแรก Long Ball Counter หลังอาจจะไม่ได้ลอยสูงมากแล้วครึ่งหลังนะครับอาจจะโดนนำแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Quick Counter สวนกลับไวเพื่อไปตีเสมอแบบนี้ก็ได้หรือครึ่งแรกนะครับเล่นเป็น Quick Counter เลยแล้วก็ขึ้นนำพอขึ้นนำแล้วไม่อยากเล่นเกมรุกเยอะอยากจะเล่นเกมรับแน่นๆเปลี่ยนมาเป็น Long Ball Counter อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเป็นโค้ชที่ผมว่าทาง playstyle ถือว่าทำได้มาดีมากๆนะถ้าเทียบกับโค้ช 1 boost ด้วยกันเนาะพวกชาบี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับชาบี้ที่คนนิยมกันนะครับเพราะว่านิยมกับ playstyle อย่าง quick counter เนาะแล้วล่างเนี้ยมี playstyle อย่าง possession มาก็ถือว่าเป็น2 playstyle ที่คนนิยมนะครับในแบบในอีกแบบหนึ่งแต่ว่าผมว่าหลักๆทุกวันเนี้ยคนจะเน้นไปทางด้าน long ball counter แล้วก็ quick counter มากกว่า possession เนี่ยเป็นอันดับ 3 นะครับในการเลือกใช้เนาะส่วนตัวผมว่านะแต่ว่าชาบี้จะดีตรงที่ boost จะดีนะเพราะว่า boost speed ต้นส่วนตัวถ้าเทียบกับชาบี้เนาะถ้าใครเป็นสายแบบแก้เกมระหว่างเกมอ่ะอาจจะชอบเป็นโค้ชคนนี้มากกว่าแต่ถ้าชอบเป็นแบบเล่นแบบ quick counter ตลอด 90 นาทีเลยผมว่ามาเป็นคนโค้ชคนนี้นะครับหรือใครที่แบบว่างบประหยัดนะครับหาโค้ช long ball counter อยู่ผมแนะนำว่าเป็นคนนี้ได้นะครับงบประหยัดเนาะไม่มีงบแบบว่าจัดแบบทางด้านอินซากี้อย่างเงี้ยผมแนะนำว่าเป็นโค้ช boost เดียวก็ได้อ้าวพี่ครับแล้วทางด้านมูรินโญ่ล่ะ ถ้าเทียบกับมูรินโญ่มูรินโญ่จะเป็น long ball counter เหมือนกันครับแต่ว่าจะมากับสไตล์เอาไวซึ่งสไตล์นี้จะเหมาะกับการเปิดโหม่งเนาะซึ่งใครที่แบบว่าเป็นสายเปิดโหม่งผมก็จะเชียร์มาทางด้านมูรินโญ่เนาะนะครับ ที่จะสามารถแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะแก้เกมมาเป็นเปิดโหม่งได้ส่วนของทางด้านกาสปาเลนี่เนี่ยจะเป็นทางด้านแบบแก้เกมเป็นแบบสวนกลับไวแล้วก็หลังไม่ได้ลอยมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ส่วนตัวนะถ้าเทียบกันระหว่าง long ball counter มูรินโญ่กับตัวเนี้ยผมอาจจะชอบเป็นตัวนี้มากกว่าเนาะนะครับนะถ้าเป็นมูรินโญ่เนาะนะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นรายการแล้วพี่ชายผมอยากเทียบกับรายการพี่เทียบให้หน่อยรายการก็จะเป็นโค้ช long ball counter กับ possession เนาะก็คล้ายๆ ทางด้านชาบี้แต่ว่าชาบี้จะเป็น quick counter กับ possession ส่วนตัวนะถ้าเทียบกันโดยตรงผมอาจจะชอบเป็นทางด้านตัวปาไอกาสเปลานี่เนาะก็คือโค้ชหนึ่ง boost ที่เรามาอธิบายกันนะก็คือคนนี้มากกว่านะครับก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะครับแต่ถ้าเราเป็นคนที่เล่น play style เดียวอยู่แล้วนะครับผมแนะนำว่าไปทางด้านโค้ช2 boost จะโอเคกว่านะเช่นแบบคอมพานีนะครับหรือว่าเป็นโค้ชอย่างอินซากี้คนนี้หรือว่าไปทางด้านโค้ชอย่างด้าน อาโมริมได้เลยนะถ้าใครแบบเล่น play style เดียวตลอด 90 นาทีแบบว่าไม่ได้แก้เกมไม่ได้ปรับแท็กติกอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้เป็นโค้ช2 boost ไปเลยเพราะว่าโค้ช2 boost ข้อดีคือมัน boost 2 boost เนาะมันก็สามารถ boost นักเตะของเราเพิ่มประสิทธิภาพนักเตะของเราได้ขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งเช่นแบบว่าเราเล่นโค้ช boost เดียวเนี่ยมันก็แค่บวก1ใช่ไหมพอเป็นโค้ช2 boost มันก็จะเป็นแบบบวก1กับบวก1มันก็เป็นบวก2อ่ะก็มันก็ดีขึ้นอ่ะสำหรับผมมันก็ทำให้นักเตะบางตัวเนี่ยค่าพลังโออจากแบบน้อยๆก็เพิ่มขึ้นมาได้เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนะครับโค้ชนะครับ กาสเปรานี่เนาะใครที่คิดยังไงมีความรู้สึกยังไงแล้วก็ใช้แล้วมีความรู้สึกไงคอมเมนต์มาหรือว่าจัดกันไปแล้วหรือว่ายังไม่ได้จัดคอมเมนต์กันมานะถ้าใครมีโค้ชแบบเราเล่น play style เดียวอยู่แล้วอ่ะเรามีโค้ชพวกนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปจัดก็ได้นะครับประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ